ครับสวัสดีครับผมนายพนาสารนอกนะครับ อยู่ห้อง ที วี สาม นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการ service เบรกหน้าเวฟ ร้อยสิบ ไอนะครับ ไปดูกันเลย ไปจะเป็นการ service เบรกหน้านะครับ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับนำตัว Y เบอร์สิบสองมาขัน น็อตคาลิปเปอร์สองตัวออกเลยนะครับ ต่อมานะครับ เอาตัว T เบอร์แปดมาขันน็อต สลัก ผ้าเบรกออกนะครับ ขันออกให้หมดเลยนะครับ เราขันบูเบอร์เป็นเบอร์เบอร์แปดออกออกออกมาประมาณนี้นะครับเราเราเราจะขันเบอร์สองออกให้หมดให้หมดเลยนะครับ ขันออกเลยนะครับ อืม มันขันออกมันมันขันออกสุดแล้วนะครับ ในกรณีที่เราดึงสลัก สลักล็อกผ้าเบรกเราออกไม่ได้นะครับ เราต้องเราต้องใช้คีมล็อกดึงออกนะครับ นี่นะครับ สลักผ้าเบรก ที่เราดึงออกมานะครับ นี่นะครับผ้าเบรกยังยังยังเรียนน้อยอยู่นะครับ มันมันต้องควรเปลี่ยนครับ มันใช้ใช้ต่อไปได้ไม่ได้ครับ มันจะเกิดอันตรายกับเราครับ แล้วต่อมานะครับ ผมจะใช้ค้อนตีคาลิปเปอร์ออกมานะครับ พอเราได้คาลิปเปอร์ออกมาครับ เราจะทาจาระบีครับ ทำมันทำให้เบรกมันลื่นครับ ในในกรณีที่เบรกเราติดนะครับ เมื่อเราทาจาระบีคาลิปเปอร์เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำตัวคาลิปเปอร์ไปใส่กับเบรกนะครับ ทีนี้ก็นำคาลิปเปอร์ไปใส่กับตัวเบรกนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะนำเหล็กงัดยางงัดลูกสูบปั๊มเข้านะครับ เพื่อจะใส่ผ้าเบรกนะครับ นี่นะครับผ้าเบรกนะครับ ควรเปลี่ยนนะครับ ไม่ควรใช้ต่อนะครับ มันอาจจะเกิดอันตรายกับเรานะครับ ต่อมาครับจะนำผ้าเบรกเข้ามาใส่กับกับตัวเบรกนะครับ ต่อมานะครับผมจะนำสลักล็อกผ้าเบรกมาใส่นะครับ แล้วในกรณีที่ใส่สลักผ้าเบรกยากนะครับ เราควรใช้คีมล็อกหมุนหมุนหมุนนะครับหมุนเข้านะครับ ต่อมานำตัวทีมาคันสลักล็อกผ้าเบรกให้แน่นนะครับ เราจะหมุนสลักให้แน่นเลยนะครับเราเอาเอาพอตึงมือเราก็พอนะครับ ไม่ควรเอาแน่นมากนะครับ ผมจะใช้เหล็กงัดยางงัดผ้าเบรกเข้าให้มันในที่สุดนะครับ เพื่อในการใส่ที่ง่ายที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะใส่ใส่ตัวเบรกใส่กับตัวรถนะครับ แล้วผมจะขันน็อตคาลิปเปอร์นะครับ เบอร์สิบสองนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะขันน็อตคาลิปเปอร์ให้แน่นพอดีนะครับ แล้วผมก็นำตัว Y มาขันน็อตคาลิปเปอร์เบอร์สิบสองนะครับ ให้แน่นพอดีนะครับ ทีนี้ผมขันน็อตคาลิปเปอร์แน่นทั้งสองตัวนะครับ ผมจะมาขันน็อตสลักผ้าเบรกอีกครั้งนะครับ เพื่อความแน่นนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ การทดสอบระบบเบรกนะครับ เราจะเบรกนะเบรกดูนะครับ นี่ครับ เบรกอยู่เบรกลื่นแล้วนะครับ นี่ครับ เบรกลื่นแล้วครับ
ถ้าพบปัญหารถเบรกติดแบบนี้นะครับ เราควรแก้ไข นะครับ
วันนี้เรามา service เบรกหน้ามอเตอร์ไซค์เวฟแล้วนะครับ คลิปคลิปต่อต่อไปเราจะทำอะไรฝากติดตามชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ